สวัสดีค่ะ พบกับรายการนิ้งนิ้งพาเพลินอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ มีคนถามคำถามเข้ามาเกี่ยวกับสบู่นะคะ หรือว่าพี่คะหนูใช้สบู่แล้วผิวมันแห้งอะผิวมันลอกจะเลือกใช้สบู่ยังไงดี ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าสบู่คืออะไร
Let me be your fantasy. Won't you be my
สบู่เนี่ยก็คือสารที่เกิดจากการทำปฏิกิริยากันระหว่างโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือไขมันแล้วก็ไขมันที่เกิดจากพืชหรือว่าจากสัตว์ก็ได้นะคะอืมปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเรียกว่า saponification สารผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาคือสบู่ จะมีความสามารถในการละลายได้ทั้งในน้ำแล้วก็ในน้ำมัน สามารถเก็บไขมันไว้กับตัว เพราะฉะนั้นสบู่จึงเป็นสารที่มีความสามารถในการทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างสูงเลยค่ะอือฮึสำหรับสารที่เป็นส่วนประกอบในสบู่มีอะไรบ้าง อย่างที่บอกไปแล้วคือสบู่เกิดจากโซเดียมไฮดรอกไซด์และไขมันพืชหรือไขมันสัตว์ หรือสบู่ก้อนที่เราเห็นที่มันมีสีสีเขาอาจจะใส่สารปรุงแต่ง ทำให้มันมีสีหรือว่าใส่น้ำหอมเข้าไปทำให้มีกลิ่นหอม สบู่เนี่ยมีสองประเภทคือสบู่แข็งแล้วก็สบู่เหลวนะคะสบู่แข็งก็คือเป็นก้อนส่วนสบู่เหลวจะเป็นน้ำเป็นสารละลายอ่าบางคนก็บอกว่าเออใช้สบู่แข็งเนี่ยทำให้ผิวแห้งใช้สบู่เหลวเนี่ย ทำให้ผิวชุ่มชื่นกว่าแล้วก็มีคนเนี่ยถามเขามีคำถามเข้ามาว่านะคะเออ ควรจะใช้สบู่ที่มีสารผสมที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ดีไหมเพื่อป้องกันผิวแห้ง
เพราะมีส่วนผสมของมอยส์เจอไรเซอร์ที่มากกว่า ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นได้มากกว่าการอาบน้ำแบบเดิมๆ เปลี่ยนแค่เนี้ย ผิวก็เนียนนุ่มได้สบายๆแล้วล่ะ
การใช้สบู่ทำความสะอาดผิวเนี่ยควรใช้แต่พอดีนะคะถ้าหลังอาบน้ำแล้วเกิดผิวแห้งก็ควรจะลดปริมาณการใช้สบู่ลงเลี่ยงการอาบน้ำอุ่นหรือว่าอาบน้ำอุ่นนานๆอือฮึ การใช้สบู่ที่มีสารที่เป็นมอยเจอไรเซอร์เนี่ยอาจจะช่วยให้ผิวชุ่มชื่นได้บ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบต้องการที่จะล้างออกให้หมดเงี้ยค่ะผิวล้างให้แห้งไปเลยอ่ะ ผิวเรามันก็จะไม่ชุ่มชื่นเพราะว่าปกติแล้วบางทีล้างออกเราจะรู้สึกว่ามันมันลื่นๆอืมถ้าล้างออกหมดเลยก็จะไม่ชุ่มชื่นไม่ได้ช่วยอะไรอ่าฮะควรจะใช้สบู่เป็นสารทำความสะอาดดีกว่าอืมแล้วก็ถ้าอยากจะใช้สบู่ให้ได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยก็คือใช้แต่พอดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ
วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์เรื่องอ่าการใช้สบู่นิดนึงนะคะ ปกติแล้วพี่เลือกใช้สบู่ยังไงเหรอคะ
เอ่อ ให้ตอบไงอ่ะ
ยังไงก็ได้ประมาณว่าพี่เออชอบกลิ่นแบบนี้ก็เลยเลือกใช้แบบนี้หรือว่าพี่ชอบเป็นสบู่ก้อนหรือว่าสบู่เหลว
ชอบก็
หรือเปล่าคะ
ก็ก็ชอบทำอย่าง
อืมแล้วที่
ใช้ยังไงก็ได้
อืมพี่แล้วที่ใช้ทุกวันที่ใช้อยู่ทุกวันนี้พี่คิดว่าสบู่ที่พี่ใช้มันดีหรือยังอะคะหรือว่าจะเปลี่ยนยี่ห้อหรือเปล่า
ก็ก็ดีนะคิดว่าคิดว่าดีนะ
ดียัง
ใช้ใช้ไปอ่ะ
อืม ดียังไงเหรอคะแบบกลิ่นมันหอมดีหรือว่าใช้แล้วผิวชุ่มชื่นดีหรือว่ายังไง
ก็มันก็หอมอะนะแล้วก็
อืม
ก็หอมอ่ะ <laughs> หอมลูกเดียวอะ
ค่ะ เวลาที่พี่เลือกซื้อสบู่เนี่ยดูฉลากหรือเปล่าอะคะหรือว่าเลือกเฉพาะยี่ห้อที่ใช้ประจำ
เลือกยี่ห้อที่ใช้ประจำครับ
อ๋อ ค่ะแสดงว่าก็ไม่ค่อยได้ดูฉลากเท่าไร
ไม่ค่อย
อืม
ก็เดินเข้าห้างเราก็หยิบเลยแล้วก็ออก
ค่ะ
ครับ
สบู่ถ้าอย่างงั้นก็ขอแนะนำการเอ่อเลือกดูเลือกผลิตภัณฑ์นิดหนึ่งนะคะ
ครับ
คือว่าสบู่เนี่ยเอ่อก็มีฉลากอะค่ะแล้วก็เราก็อ่าบางทีเลือกผลิตภัณฑ์อาจจะต้องดูฉลากเพื่อความเอ่อปลอดภัยในการใช้ผลิตภัณฑ์เพราะว่าอาจจะมีสารปลอมปนอยู่ในสบู่ทำให้เกิดอันตรายได้สบู่เนี่ยฉลากที่ดีจะต้องมีชื่อผลิตภัณฑ์นะคะชื่อยี่ห้อแล้วมีวิธีใช้อะค่ะบอกส่วนประกอบด้วยค่ะแล้วก็มีสถานที่หรือว่าโรงงาน ที่ตั้งของสถานที่ผลิตนะคะแล้วก็มีตรารับรองมาตรฐานอย่างเช่นมีอยหรือว่าตรามอก
อ่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับไม่เป็นไร
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ เรื่องสบู่นะครับ ก็ มีวิธีการเลือกใช้สบู่อย่างไรอะครับ
อืมให้เลือกแบบ สมกับเอ่อผิวตัวเองค่ะ
ผิว ใช่ป่ะ
ใช้ค่ะ
แล้วก็เหมือนตอนตอนไปซื้อเนี่ย ได้ดูแบบฉลากข้างกล่องหรือเปล่าครับ
ดูค่ะดูวันที่แล้วก็สภาพผิวเหมาะสมกับ
ดูใช่ป่ะ อ๋อ
ผิวอะไร
อ่า แล้วพี่นี่ใช้เป็นสบู่เหลวหรือสบู่ก้อนนะครับ
สบู่เหลวค่ะ
สบู่เหลวนะครับ แล้วสบู่แล้วทำไมถึงเลือกใช้สบู่เหลวล่ะครับ
อืมก็ทำให้ผิวนุ่มมากกว่าหรือว่าเอ่อ
ใช่ป่ะ
<laughs> ก็ใช่ค่ะผิวนุ่มแล้วก็ดีกว่าสบู่ก้อนนะคะ
อ่าฮะ แล้วเหมือนกับยี่ห้อที่ใช้อยู่เนี่ยครับ เหมือนกับมีการโฆษณาแล้วดึงดูดในการเลือกซื้อไหมครับ
มีค่ะ
ใช่นะครับ แล้วก็เหมือนถ้ามีมีของแถมอย่างนี้ก็ชอบใช่ไหมครับ
ไม่ชอบเอ่อ
ชอบเป็นยังไง
ชอบตามปกติไม่ชอบของแถมมากกว่าของแถมคล้ายๆเขาลดเอ่อราคาหรือลดสต็อกอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ครับ อ๋อ แล้วเหมือน สบู่เหลวที่ใช้อยู่นี้เป็นรสอะไรอะครับ เป็นกลิ่นอะไร
เป็นกลิ่นกุหลาบ
กลิ่นกุหลาบนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือภาพตัวอย่างของสบู่เหลวยี่ห้อหนึ่งนะคะ ซึ่งฉลากประกอบไปด้วย ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ วิธีใช้ ส่วนประกอบ ผู้ผลิต ปริมาณสุทธิของขนาดบรรจุ ชนิดบรรจุภัณฑ์ ซึ่งเป็นพลาสติกชนิด พี อี หรือโพลีเอทิลีน เลขทะเบียนการค้า และวันผลิตสินค้า